สวัสดีครับมา ตามต่อนะครับฮานอยนะครับฮานอย เมื่อวานนี้เราก็หลุดนะครับมาเบิ้ลนะครับ มาเบิ้ล ถ้างวดหน้าไม่มาเบิ้ลก็น่าจะเข้านะครับสูตรนี้นะครับ ถ้ามาเบิ้ลนี่ก็จบเลยครับสองงวดแล้วครับ มาเบิ้ล ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่นะครับเราพัฒนานะครับ ก็ไปฮานอยก่อนนะครับสามนอยนะครับแต่เน้นนอยปกตินะครับผม จับเลขให้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ให้ดูอีกรอบนะครับ ฝากเพจด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปัก ปักลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ เพจนะครับก็จะมี หลายหวยนะครับ ให้ลุ้นนะครับลองเข้าไปติดตามเพจดูนะครับเพราะว่า บางหวยก็ไม่ได้ลงในช่อง บางทีผมก็จะไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดที่ในเพจนะครับ ฝากกดติดตามเพจนะครับกดไลค์ไว้เลยนะครับ สามตัวเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมตัดเล่นนะครับชอบตัวไหนก็ตัดเล่นนะครับ เป็นแนวทางครับผม สองสามสี่ สองสามห้า สองสามหก สองสามสองนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาฝันให้เหมือนเดิมนะครับ สามสี่ห้า สามสี่หก สี่ห้าหก สี่ห้าสองเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับลองตัดเล่นดูนะครับ บนล่างนะ บางทีทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมให้เยอะจังก็เป็นแนวทางนะครับว่าตัวไหนจะมาลองไล่ดูสถิตินะครับไปไล่ดูนะครับ ใน ในแต่ละวันนะครับในแต่ละช่องแต่ละคลิปนะครับว่าหวยมันจะมา ช่องไหนนะครับมันจะมา หลักไหนนะครับแล้วก็ไปตัดเล่นดูนะครับผมว่าถ้าทุกคนตัดตัดเป็นนะครับก็คงน่าจะได้นะครับได้ได้นะมัดรวมก็ไม่ไม่ต้องเยอะนะครับก็ประมาณ สี่ สี่ชุดห้าชุดนะครับลองไปตัดดู นะครับ ลองดูนะครับพิเศษ วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับชุดบนนะครับส่วนมากจะมานะครับส่วนมากจะมานะครับ ตัดดูนะครับลองตัดดูนะ สองตัวนะครับผม สามหกสี่หกนะครับเบิ้ล หรือท่านไหนไม่ชอบที่ผมตัดก็ลองไปตัด ตัดดูนะครับ รูดได้นะครับสามนอยเลย เบิ้ลนะครับ ติดไว้หน่อย ไปก็จะเป็นลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็ตามสูตรเดิมนะครับ สองศูนย์สองสาม สองหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ชุดเดิมนะครับ สองตัว เหมือนเดิมนะครับห้าชุด ตัวฟันนะครับตัวฟัน สามตัวก็จะมีสี่ นะขอเล่นสี่นะครับ สี่ สองสาม สี่ ห้าสาม สี่ สองหก สี่ ห้าศูนย์ สี่แปดสาม นะครับ ลาวสตาร์นอยวันนี้นะครับ ลองตัดเล่นดู อย่าลืมเพจนะครับ ลองเข้าไปกดติดตามไว้นะครับ ก็จะมีไลฟ์สด บางทีผมไม่ได้ลง ในช่องนะครับ ก็จะลงในเพจไว้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ